แล้วก็มี พี่น้องก็มานักเรียนมากินข้าวมาพักผ่อนมาพักผ่อนมากินข้าว
แล้วก็เสียบเสียบยอด
วัดหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าไม่ต้องขออนุญาตพระไม่ต้องขออนุญาตใครทั้งสิ้น
มาหินกันแล้ว เสียบเพิ่ม
พอวัดสร้างไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนมาเข้าห้องน้ำพักผ้าอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนหย่อนใจ
คุณตา บัวบานเราหล่อเลยวันเนี้ย
มาทำบุญนะครับก็เลยว่าวัดป่าเพียงไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้อง
อาบน้ำอาบท่า มาตัวดำเมี่ยมเลย
ไม่ต้องขออนุญาตทำบุญนะครับถูกต้องเลยครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะครับถูกต้องนะครับขอให้ท่านมาดีนะครับท่านจะได้สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ ขอให้ท่านมาดีท่านจะได้สิ่งที่ดีๆกลับไป ท่านมาจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับพระครูประกรรมคุ้มครอง พญาช้างคุ้มครองนะครับเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับไปนะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับใครที่จะมาที่วัดป่าเพียงมาพักผ่อนมาทำบุญหรือมาเข้าห้องน้ำทำได้ตลอดเวลานะครับเรามีน้ำมีห้องท่าให้ท่านถืออาบก็ได้นะครับร้อนเข้าก็ได้นะครับตอนนี้ท่านทำเพิ่มอีกแล้วยี่สิบห้องนะครับ
น่ารักมากครับน่ารัก คุณตาทับ
สวนบัวบานเริ่มสร้าง
ตาตาตาทำอะไรวะ
เอาไปทำห้องน้ำเราก็ทำยังไม่เสร็จ
โอ้ ดู ทำแบบเต็มใจมากดูตาลูกเราเลย
ยังไม่เสร็จขอบคุณครับ FC
เบื่อคุณตานะ
นะครับ
เบื่อคุณตา
รวมถึงนะครับของ ช้างอะไรนะเขาเรียกว่า Elephant Thailand นะครับที่นำปัจจัยมาช่วยสร้างสารกรรมด้วยนะครับเป็นเงิน เป็นแสนนะครับเป็นยี่สิบบาทแล้วก็ถ้ามีอะไรต้องช่วยกันเลี้ยงช่วยกันด้วยนะครับ เป็นค่าจ้างค่า
โอ้ FC ครับเมื่อคืน
ค่าแก่
เมื่อคืนนอนกี่โมงครับ
ที่นี่วัดเดียว
ตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งเหมือนกันนะทำจนเสร็จ
ตีหนึ่งค่ะ
ตัวรักนั่นนะช่วยทำตรงนู้นนะฮะ
ที่ต้องเลย เพราะว่า
พอดีพี่อ้วนครัวพารวยฝากค่าขนมมาให้บัวบาน
ท่านก็เป็นช่างในพื้นที่ บางทีดินบ้างบ้าง
กับเดอะแก๊งเรานะคะ
พี่พี่อ้วนไหนครับ
ราชการบ้างท่านมาทำงานรับจ้าง
พี่อ้วนครัวพารวยที่ช
อยู่ในวัด
อ๋อ
ลิตาที่เชียงใหม่นะคะเออเขาเป็น
อ๋อ
ทำงานที่วัดตลอด
สะพานบุญมาเมื่อกี้ให้แจกเดอะ
มาเมื่อกี้
ตลอดเวลาจะมา
แก๊งสิบหก
แต่แก๊ง
จากการการได้
เชือก
อ๋อสิบหกเชือก
สถานที่แห่งนี้
จากนั้นพี่วนมามา
ครับ
สองห้า
ถึงบัวบานละ
ถึงถึงเมื่อวานแล้ว
ห้าศูนย์นะครับถึงสองห้าหก
จ้ะ
อันนั้นถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนั่น
สามสิบสามปีสถานที่อยู่ขนาดนี้
เยอะโอ้โห ใส่เนาะ
จะแปลงก็แดงไว้ก่อนค่ะ
เมื่อเช้ามากี่โมงครับเมื่อเช้า
เมื่อเช้าสามโมง
นี่แบ่งห้าร้อยสอง
นะครับนี่
เมื่อเช้า
ใบบอก
คือความ
มาสามโมงค่ะ
เออบอมี่เลยครับ
มหัศจรรย์ของว่าวัดมหัศจรรย์จริงๆ
พี่ก็ไปเลขมาทางคือกันนี่
นะครับและกราบขอบพระคุณครับที่นี่นะครับขอให้ท่านฟังไปด้วยมันก่อนที่
จะแบ่งพันเป็นฝากเห็ดบุญ
พี่น้องได้ดูวัดป่าเพียงพี่น้องก็เข้าใจนะครับเข้าใจว่า
กันเนี่ยพันเพราะว่าเพิ่นให้ให้ชื่นใจสองร้อยให้บัวบานห้าร้อยนะ
ทำไมเขาเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
พี่ก็ต้อง
ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ศาลาสร้างเพราะอะไร
เอาให้ แนวแรกอะไรกัน
พี่สิกลับมานี่แล้ว
บางทีที่บ้านเจ้าเมือง
กลับมานี่เลย
พี่อันนี้แล้วเออเพราะว่า
ยังไม่เคยรู้เลยบางทีก็เคยที่อยู่ที่บ้านบางวันก็ยังไม่เคยเห็น
พี่ให้รถตู้มารับแล้วจังซี่นะ
ถึงเป็นคนก็พูดคนเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามเราไปถามยายมาครับว่ายายมีเหรอ
คนก็ไม่กล้ามาแอบมาดูก็มี คนบ้านหนองบัวบางคนก็ยังไม่เคยออกมา
หาเอาพี่นุ้น
พอมาเห็นปุ๊บตกใจอ้าว เป็นอย่างนี้เราเหรอ
ฮะ
เกิดขึ้นมาไม่เป็นนี่พี่น้องไม่อยากให้ทุกคนเป็นถ้าเป็น
ชุดแบบพ่อย
โอ้ใจเด็ดเลยนะ
เจ้าของเกิดขึ้นมาคนนั้นเป็นเจ้าของคนนี้เป็นเจ้าของ
<laughs> เสื้อใส่แต่พอดีแล้วตุบปุ๊เลย
เป็นเจ้าของทุกๆคนนะครับเราจะได้มีความภาคภูมิใจเหมือนกันทุกๆคนนะครับ
ตอนแรกขี่มาแน่เห็นอยู่ได้ว่าโมเมนต์บ่บานแบบบัดนี้คน อย่างหัวคนโลนบีบแต่ใส่
อันนี้หลวงพ่อ
เออ
ว่าตาสิพาไปส่องไปยังเขากลับบ้านเอ้าเขา
ท่าน เป็นผู้นำได้บอกนะครับ
เอา
ท่านจะพูดมาตลอดนะทำอะไร
พาเขามายังพี่กลับขึ้นเสมอมาสิเนาะ
เออ
ก็แล้วแต่
กันเลยมาพอ
ท่านทำเพื่ออุดมการณ์ของท่านนะครับอุดมการณ์มันมากกว่า
รอแท้
ที่เอาปีใหม่มาเดินเหรอครับ
ปีใหม่มาเมื่อเช้าค่ะ
ทุกอุดมการณ์
แต่เมื่อเช้า
มาแล้ว
มันมากจริงๆนะครับ
กลับเมื่อเช้ามากี่เชือกครับเมื่อเช้า
มันมากกว่า
โอ้ยเมื่อเช้ามาเยอะค่ะก็มีน้องอะไรนะน้องเลิฟน้องดาวน้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างอุดมการณ์ทหารตำรวจมีอุดมการณ์ว่าเขา
ปีใหม่อุ้มบุญ
เขาที่จะตาย
เออ
เดอะแก๊งอะค่ะ
เขาต้องเสียสละเพื่อประเทศชาติ
อ๋อ
นะครับท่านผู้ว่าเดิน
ขาดแต่ผู้บ่าวบัวบานแหละผู้บ่าวบัวบานไป
เอาครับก็ผมเองก็
ไป
ช่วงนี้
วัดนู่นครับรับปากเขาไว้
ช้างเตรียมตัวเลยนะครับ
เอา
ช้างที่มีรายชื่อที่ส่งไว้นะ
ต้นกล้วยครับต้นกล้วยมาแล้วมาทีละต้นนะ
พี่น้องครับเดี๋ยว นำรถช้างไว้สี่สิบเชือกนะครับให้แขกวี
ต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็มาแล้วครับต้นหนึ่ง
ไอพี คณะนะครับ
อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครท่านขึ้นก่อน หรือว่าท่านอาจจะไม่สะดวกท่านอาจจะไม่ขึ้นก็ไม่ว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ อากาศจะร้อนท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ที่ว่าเดินทางมาเหนื่อย
ควานนี่ต้อง
นะครับก็ไม่เป็นไรแล้วก็เข้าใจให้โอกาสพี่น้องที่มาร่วมงานทุกคนได้ขึ้นช้างแห่กฐินนะครับ
จับบัวบานตลอดนะเพราะไม่ได้เอา ที่ผูกผูกมาก็ไม่ไม่ไม่ได้ผูกเหมือนเดิมครับ เขาก็เดินมากินอิ่มแล้วก็รู้สึกแบบ
เพื่อจะ ตอนนี้มาถึงแล้วครับแขกท่านที่รถตู้เดินทางมาแล้วนะครับ
พักเหนื่อยอย่างเงี้ย เลยตึงๆ
ก็ผมในนามของวัดป่าเจียงนะครับ
ไหลทำงานครับ
ในนามของวัดป่าเจียงขอยินดีต้อนรับท่านพันบุญจักรภูวานนท์นะครับรองอธิบดีศาลเยาวชนและเด็ก
เห็นไหม
คณะของคุณสุพัฒนาบุญยตุลานนท์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง คุณจีรวัฒน์คุณสามุขสมเรียนวิทูลปกรณ์กรรมการบริหารบริษัท ไอ ซี ที Thailand คณะของประธานอุปถัมภ์พลตรีดรสุทธิเดชเวียงปรัชญานะครับคณะนักศึกษาวสวปอมศหกนะครับแล้วก็คณะญาติธรรมสายบุญนะครับจากสมุทรปราการจาก หลายที่นะครับ ที่มาของบางสารัฐเป็นวัดบุญนะครับ
บุญหลาย
คณะของชุมชนด้วยนะครับที่มาจากลูกหลานของหลวงพ่อเองนะครับก็ยินดีต้อนรับเอาช้างทุกเชือกที่ผมได้อ่านรายชื่อไว้ให้เตรียมเลยครับให้เตรียมเลย
ไปไหนบุญหลาย ไปไหน
นะครับ ให้เตรียมเลยนะครับ เตรียมเรียนเชิญก่อนให้คณะของท่านนายช่วยขึ้นช้างก่อนท่านไม่ขึ้นมาก็พี่น้อง สายบุญเนาะที่มาคณะแรกคณะที่จะขึ้นขึ้นได้นะครับ
ต้นกล้วยครับ
นะครับนี่คือพี่น้องผู้เศรษฐีผู้ใจบุญนะครับที่ว่าความสวยงามพยายามเดือดร้อน
บ่ต้องกินฮอด
ความร่มเย็นความร่มเย็นนะครับมาสู่ชุมชนของพวกเรา
ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว
พอเลย
วันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
พอเลยมาช่วยเติมกฐินบัวบานนะ
นะครับ ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลยนะครับยินดีต้อนรับ ท่านด้วยความร่วมมือนะครับเรียนเชิญท่านขึ้นไป
อืม
นั่งประดับไว้ก่อนจะได้พักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่า พักผ่อนสักนิดนึง
ครับปุ้ยสวัสดีครับ
อากาศอาจจะร้อน
กระบัวบาน
นะครับก็
ไหนฮะไหนครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับ จะวนเวียนอยู่นี่ฮะวันนี้
กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เนี่ย
เก็บเก็บได้ป่ะล่ะสร้างเก็บได้ป่ะล่ะ
แล้วน้องพ่อใหญ่ท้องไปว่าแม่นหรอ
ทั้งใบ
เออถ่ายรูปนะถ่ายรูปกับตารุ่นก่อน ไปเอาถ่ายรูปกับตารุ่นนะ
ไอ้ก็บ่บ้านแล้วบอก
ตายแล้วจ้าเมื่อกี้เด้ครับคุณตาเด้
ช้างก็มาเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว แต่ว่ารอช่วงบ่ายๆไป ผมว่าจะเดินไปฝั่งนู้นแต่ว่าเหนื่อยนะ มองทะลุไปเห็นแต่แต่ดากช้างอยู่นู่น หลายพะแง่เข้าไปจังโมงนี่
เดี๋ยวอาประธานมาแล้วขึ้นสร้าง
เขาคือบอไปถ่ายเขาหลุด
ฮะ
ไปถ่ายอยู่บนรถ
อาจะพุ่นก็ได้คือกันบ่เป็นหยัง อาพุ่นก็ได้คือกัน
เอามันไปกินอันนั้นก่อนก็ได้
กินอย่าง
อ่าพี่น้องชาว
กินหญ้าก่อนบ่
นะครับ
มันบ่กิน
ดี
ตอนนี้ มีรายชื่อนะครับมีผู้ช่วย
กินขนมกินข้าวต้มกินนั่นไปละ
ผู้ช่วย
กล้วย
นะครับมีชื่อนะครับไปตรวจตู้ใน
วันนี้นิ่งครับ
มีหลายคนที่ผมอ่านเนาะอันนี้คือเรา
เชื่อนี้อันนี้เปียกนะ
นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยว
เปียกก็คือ
เราจะมีคณะผู้เดินทางไปประเทศนะครับที่เป็นประธานนะครับประมาณห้าสิบท่าน
อันนี้ไปในตัว
ถึงหกสิบท่านนะครับ คณะนี้ จะขึ้นช้างก่อน นะครับจะขึ้นช้างก่อน แล้วก็
โอเคครับเดี๋ยว อัปเดตดูเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
ถ้าใครจะขึ้นช้าง